ครับผม รีวิวแกะกล่องเลื่อยยนต์ครับ RAMPAG 6,000 plus ครับผมตัวนี้ ในตาแรกครับ 6,000 มาแกะนะครับผมพร้อมกันครับผม ว่าในกล่องจะมีอะไรให้บ้างครับผม ชมพบกันครับ แกะเลย ว่าในกล่องเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวช่วยกันแกะครับผม
ไกลไอ้ที่มันเหมือนตัดโดนที่ไหน
ว้าวจะว้าวขนาดไหน
เหมือนเดิม มีข้อมือด้วย
มีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ดินมาดูดิใกล้ๆเขาให้อะไรมาบ้าง
ที่ชุด
นี่เอากล่องลงมา มีมือ ระบบแน่นหนา 6,000อย่างดีครับผม นี่อันแรกนี่คือตั้งโซ่ครับอยู่ด้านข้างแล้วครับผม เป็น <laughs> มงกุฎแล้ว อะไรถังผสมน้ำมัน อะไรอีก
ถุงมือ
กลวย
โซ่
โซ่
มาเลย
38T ครับ ตามนี้นะครับ38 0.50 43E ตีนโซ่43ฟันนะครับ ว้ามีเครื่องมือครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับปากฉลาม มีอะไรบ้างบาร์ 11.5 นิ้วหัวลูกปืน อะไรอีก
มาเรื่อย
นะครับ ขอบบาร์ครับ12 นิ้ว นี่คู่มือการใช้งานครับผม วางลงดิ เอามาแกะดูดิ
ค่ะมันแกะด้านหน้าก็ได้นะ
มันขาดแล้วเดี๋ยวเอามาแกะตรงนี้ดีๆมันจะไม่ใช่ฉีกเขาเรียกแกะนี่ กรรไกรมาฉีก เมื่อตัดออก ถ้าไปแกะด้านหน้าเขาก็เรียกฉีกดิ เข้ามาอีก หนีบมือพ่อ นี่
ข้างหน้ามันขาดไปก่อน
โอ้ น้ำหนักเป็นยังไง
มาแกะอันนี้ดิ
โอ้น้ำหนักใช้ได้เลยครับ
พอดีเลย
หนักมากเลยอลูมิเนียมครับตัวนี้ ตามที่กล่อง ข้างกล่องบอกครับชุดดึงสตาร์ทอลูมิเนียม กำลังแรงอัด
เลือดไม่ได้เลย
ดูดิไป ดูหน้าตารอบๆกัน นี่ด้านหลังครับผม สวยครับยางนิ่ม ว้าวงานว้าวมากครับ
ว้าวว้าวว้าว
กับเจ้า RAMPAG 6000ด้านหน้าครับผมสองรู นี่มีแบบสวย เดี๋ยวถอดเราต้องได้หมุน ใหม่นะครับ นี่มีปลั๊กเกนครับ ต้องถอดนี่ปลั๊กเกนต้องอยู่ข้างในนะครับ เวลาที่เราจะใช้งาน โอเค ประมาณนี้ ดูข้างในครับเป็นไงบ้าง กรองอากาศ สติกเกอร์ก็สวยครับ ใช้ได้เลยครับผม สติ๊กก็โอเคครับไม่อ่อนไม่แข็งครับ กลางๆครับ ดูดิ กรองครับ 6,000 โอ้ทำมาดีครับ เนียน กริบเลย คาบูเลเตอร์ มองไม่ถนัดครับ ว่ายี่ห้ออะไรนะค่อยแกะดูอีกทีคลิปหนึ่งครับผม อันนี้เป็นอุปกรณ์คร่าวๆครับสำหรับ เลื่อย RAMPAG ตัวนี้ครับผม ไป มาแนะนำอุปกรณ์นะว่าเข้าให้อะไรมาบ้าง แล้วก็ตรงตาม ข้างกล่องหรือเปล่าครับ อันนี้ก็บาร์ รอบเครื่องครับ 14,500 รอบนะครับผมโอ้โหเสื้อชุบเซรามิกระบายความร้อน 400 องศา ร้อนไม่ดับครับผม ผ้า คาบูผ้าปั๊มจากเยอรมัน ประหยัดน้ำมัน หัวรุ่นทั่วไปครับผม ชุดสตาร์ทอลูมิเนียมอลลอยเบาแข็งแรงครับ ตัวนี้ก็อลูมิเนียมจริงๆครับจับดูแล้วตอน body ปั๊มเป็นพลาสติก PE ผสมไนลอนตกไม่แตกครับโอเค เครื่องตัวนี้เป็นในบล็อกครับ 6,000 ครับ ตัวนี้คือมีใบคุมนะครับคือไม่ต้องขออนุญาตครับไม่เกิน1แรงม้าครับตามกฎหมายกำหนดคือใช้ได้เลยครับ ขนาดบาร์ 11.5 นะครับเตรียมมาไม่เกิน นี้ โอเคกล่องก็สวยงามครับผม โอเค
กล่องโดนหัว
เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ครับ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น ประเจ L ครับเป็นแบบ หัวแฉกหัวดาวครับผม โอ้เหลี่ยมหัวดาว บล็อกหัวเทียนครับ น็อต2ตัวครับไว้หมุนปากฉลามตัวนี้ใส่กับเครื่องครับ นี่ตัวนี้ไว้หมุนเครื่องโอ้สเตนเลสอย่างดีครับสวยงามเลย เงางาม ไอ้ควบจูนครับ แล้วก็กองอะไรนะ กองกลวยใส่กับตัวนี้ครับผมเวลาใช้งานก็มาใส่ตรงนี้เลย โอเคกดเข้าไปก็จะเป็นที่กรองน้ำมันเลย อุปกรณ์คร่าวๆที่เตรียมมาก็มีโซ่เนาะ ให้ดูแล้ว ตัวนี้ก็ฝาครอบบาร์ครับเบรกมือ ครอบบาร์ 11.5 หัวลูกปืน แล้วก็ถังผสมน้ำมันครับ โอเค สำหรับอุปกรณ์ก็คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับเครื่องนี้ โอเคก็ เหลืออะไรอีกเหลือคู่มือสุดท้ายก็คือคู่มือนะครับ <laughs> คู่มือที่เราใช้อ่านเป็นประจำครับผม
ไม่ต้องอ่านก็ได้
เป็น ภาษาอังกฤษนะครับผม
ไม่ต้องอ่านหรอก
โอเค ยังไงคลิปหน้าเราจะมาดูอุปกรณ์ภายในครับว่า เจ้า RAMPAG ตัวนี้อุปกรณ์ภายในเขาให้อะไรมาบ้าง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไอดิน กดไลค์บ๊ายบายหน่อย ครับครับ